ใกล้
สวัสดีครับ ผมชาติเจริญทรัพย์โอ้ยผิดช่องแล้ว
เฮ็ดหยังบ้าน
สวัสดีครับอยู่กับชาย บ้านนาครับโอ้ยเห็นชาติเจริญทรัพย์มาถ่ายชาติเจริญทรัพย์พูดชาติเจริญทรัพย์ไปนู่นนี่ แน่
ไงว่ามักไฟ อ๋ออยู่กับวันโวอยู่กับชาย บ้านนาเนี่ยอยู่กับ เอฟ ซี ร้อยเอ็ดคนสุดอัน
อืม
สะสมทบนะ
อ่า ไอ
อ่าเดี๋ยวสิถ่ายรูปเบิ่ง
อืม
อีกประมาณ ตอนแรกกันแล้วเลย ว่าตรงนี้มันนู่นว่ะ
แม่นครับ มันเปลี่ยนตอนกลางคืนมันเลยเป๋นิดหน่อยครับ
เป็นโคตร ฮะ
แหมรู้จัก
แต่ช่วงนี้นะ
รู้จักติของเขาอีก
เจ้าได้จักลูกแล้ว
โอ้ย
ได้ สิบสี่ลูกครับ
สิบสี่ ทางนี้สิบสี่แล้ว
ทั้งหมดแปดสิบเจ็ด
อ่ามาอยู่กับคนเด่นคนดังนะครับ นี่ก็โชเฟอร์นะครับ โชเฟอร์คนขับ
เฮ้ยเจ้าใจปะ
เจ้า วอลโว่นะครับ
โอ้ยงามวะ
น้ำปลาน้ำ
โชเฟอร์คนขับเจ้าวอลโว่ครับฝี
ตามนะครับตามนะครับ
เฮ้ยเลี้ยงงัววะ
มือดีมากแต่
ขี่งัวตัว
คือเมื่อวานป๋าตุงก็สอบถามไปแล้วแต่บอกว่ามีลูกมีเมียแล้ว
งัวตัวนี่
น่าเสียดายครับแต่ถ้าเป็นคนโสดนี่ผมจะหาสาวๆแถวบ้านกรวด
อัน
ผ่านกล้องครับผ่านกล้อง
ให้ให้มาอยู่บ้านกรวด <laughs> แหม หน้าตาหล่อๆนะครับ
อันนี้มันตีแล้ว
คนขับแมคโครนี่
อันนี้มันต้องเปิดตรงนี้ก่อนนี่
คนขับแมคโครนี่หน้าตาหล่อทุกคน
อันนี้บ่
เบิ่งก่อนครับป๋าเอาไม้มันสุดก่อน
มันได้มันได้คิวยัง
อันนี้บ่แม่นโครงการครับ อันนี้งานชาวบ้าน
โอ้ จะมื่นนี่
สามหมื่นห้า
โอ้
อันทำได้บ่รถป่าชาทำได้บ่
เป็นหมูเลยเว้ยเป็นหมูเลย
ฮะ
เป็นหมูใช้ครับแต่ง
รถป่าชาทำได้บ่
สามหมื่นห้าเนาะ
ทางรอบหน้าอีกเด้
อืม
สะนี่ อืม ไปให้ไก่น้ำ ผู้ใดให้ไก่มาเนี่ย
นี่
ไก่ป้าครับไก่ป้า
ไอ้นี่นะ
ก็ ทุกวันนี้มันรู้จักฝากเนื้อฝากตัว
เดี๋ยวป๋าเอาเมื่อบ้านเด้อ
มัน <laughs> มันหิวกินข้าว
เอาไปปล่อย เดี๋ยว
นี่
เดี๋ยวไปเตรียมใหม่นั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซันนี่นั้น เราเป็นคนเอามาหรือว่าบริษัทเขานั้น
ไอ้ไอ้หัวไอ้หัว นายหัว
มันแหละ เป็นตกลง
เฮ้ย
<laughs> ตกลงเสียชาติเป็นคน ไอโทรติดต่อหรือว่าแบบไหนหรือว่าไปรีวิวเฉยๆ
ไปรีวิวเฉยๆ
โอ้ทำไมอย่างนั้นล่ะ
ก็เขาไม่บอก
เขาไม่บอกใช่ไหม แหมแทนแทนที่เขาจะบอกเราเนาะ
ใช่
อืม
เขาบอกก็ได้กิน ลีโอ ประมาณสิบลังแล้ว
สิบลัง
อืม
แล้วอันนั้นน่ะ ไอหมวกซันนี่อ่ะไม่มีเหรอ
มัน <laughs> มันเก่า
ฮะ ฮะ
แดดมันไหม้หมด
หมวกซันนี่อันตัวใหม่ๆนะ แล้วเสื้อนี่คอยเสื้อมาตั้งหลายเดือนหลายปีจนตั้งแต่ปีที่แล้วมาจนปีหกห้านี่ จะได้ไหมเสื้อนี่
โอ้ยังไม่ได้ทำเลย
แน่อีกแล้วไอ้ตอนนั้นก็บอกว่าอยู่บ้านอยู่บ้าน
พี่เอ้ย เสื้อเสื้อแขนยาวนะ
ก็เสื้ออะไรก็แล้วแต่ที่ว่าจะให้นี่นะ
อ๋อ อืม
อืม
มันหมดเลยดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้
เออ ตั้งแต่ขับไออะไรขับไอไอฮิตาชิ
เนี่ย
อืมขับ
ฮิอยู่ไหนฮินี่
ฮิตาชิก็จอดไอโอ้หัวหน้าจรุยเขาเอาไปขุดดินขาย
น่าช่วยอยู่ไหนตอนนี้
ไม่รู้อยู่ไหนหรอก
อ๋อ
ไม่เคยได้ไปหาไม่เคยได้ไปถ่ายเขาเลย
ปีนี้ยังไม่เจอแกเลย
ไม่ได้เจอเลยจรุย
อืม คุยกันรู้เรื่องไหม
ไม่ค่อยได้ไป
อ๋อ
ไม่ได้ไปเลยไม่ใช่ว่าไม่ค่อยได้ไป
เดี๋ยวผมไปเอากล้องก่อนนะ
เอากล้องอะไรเอามือถือ
เอามือถือทำไมกันสั่น
อ่าอ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวตาม
โอ้ดูคนดัง แม้ถุงมือเสื้อเสื้อนี่สามชั้น สามชั้นหรือสี่ชั้นเสื้อนี่
อ่า
หนึ่งหนึ่งสองสาม
มันร้อนมาก
ป๋า <laughs> ไป
มา
เดี๋ยวเราเดินตามคนดังไปนะครับ คนดัง
อันนี้เขาเรียกไซเลยน้องนี่ ไซ
ใส่
ไว้ดักปลา
ครับ
มา
ใส่ ใส่ ก็ต้องเอาไปใส่ ถ้าไม่ใส่ก็ไม่ได้ปลาข้ามเลย เอ๋ดูดูดูทำดูทำดูทำเหมือนกับคนแก่
เดี๋ยวดักไก่เอาพี่น้อง ถ่ายเลย
<laughs> ฮะจะทำอะไรจะทำอะไรจะเอาไซทำไม เอาไซไปดักไก่ โอ้
ไก่ไก่จะตื่นแล้ว
มันเคยมีไหมนะเอาไซไปดักไก่นะ โอ้ นั่นดูจะแบกของเขาไปไหนอีกเลยนะ
ดักปลาแล้วเนาะ
ฮะ
นี่วิธีดักปลานะ
นะไหน
ถ้าน้ำไหลเราก็ดักเนี่ยพี่น้อง
โอ้แบบนั้นน่ะ
ถ้าน้ำไหลมาจากนู้นเราต้องดักอย่างนี้ นี่ปลาขึ้น
อ๋อเราเราต้องเอาปลาจากนา
ใช่น้ำไหลเราดักนี่มัน
ใช่ไหม คือไม่เอา
ถ้าถ้าน้ำไหลเราดักนี่มันมันหญ้ามันเข้าเต็มเลย เข้าแต่หญ้า
<laughs> อู้
เอามา
อ่ะอ่ะอ่ะ โอ้ มันต้องเอาแบบใกล้ๆฮะ
ย้อนแสงดิ ย้อนแสงนี่นะ
ไม่ย้อนหรอกดูขนาดของผมยังจัดแจ๋วเลย ถ้าโทรศัพท์ราคาเป็นหมื่นเหมือนกับของเสชาตินี่ไม่ย้อนหรอก เออ ทำอะไรอย่างนั้นน่ะ
เอาล่างล่างเนาะ
โอ้จะ ถ่ายให้ดูช่วงล่างแมคโคร โอ้ก็ทำไปเนาะ <laughs> อ้าวอ้าวอ้าว มาดูลีลาท่าทาง
เบื้องหลังดูเบื้องหลังนะ
<laughs> อ่า
ดูเบื้องหลังวะ
นั่นแหละ เรามาดูลีลาท่าทางการถ่ายทำของชาติเจริญทรัพย์นะครับ อ้าวอ้าวนี่ กว่าจะได้ภาพดีๆมาให้กับ เอฟ ซี ได้ชมนี่ ครับ มีการนั่งลงด้วยแล้วก็พากด้วย พูดไป นี้เรามาให้ดูเบื้องหลังการถ่ายทำของชาติเจริญทรัพย์นะครับ ว่าเขาทำยังไง ถึง อ่านี่เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว อ่ะอ่ะ อ้าว อ้าวระวังตกสระเด้อ เอียงแรงอ่ะ <laughs> อ่า อ้าว ดูท่าดูทางของชาติเจริญทรัพย์ อ่ะ ก็ต้องเข้าไปใกล้หน่อยนึง อ่าอ่านี่ครับนี่ครับ เอามาแล้วมาแล้วมาแล้วลบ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  <laughs> เอาจับมือกันหน่อยจับมือหน่อย
ทายครับทักทาย ศูนย์จุดเก้าสองลูกปัดนะครับ ห้าพัน
<laughs> เออ อ่าอ่า
ได้เป็นเพราะว่าเทคโนโลยีมาจากซัมซุงนะครับ
เออ
ไม่ว่ารถซัมซุงครับ เป็นตันครับ
วันนี้เราพามาดูลีลาท่าทางการถ่ายทำของชาติเจริญทรัพย์นะครับ ว่าการพูดกันจาและลีลาท่าทางเขาจะออกมาในลักษณะไหน อ้าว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  ทำท่าทางไปอ้าว อ้าว แล้วก็เอียง เอียงด้วยเอียงซ้ายเอียงขวา แล้วก็เดินเข้าไป เฮ้ย
ใช้เครื่องวันโว นะครับ พวกพี่พี่บอยนี่น่าจะใช้ Direct Injection นะครับ อืมพี่ครับง่ายๆประมาณนี้ครับ
อ่ะ เอาครับ อ่ะ
เนาะ ดูมาเลยครับ คอยสี่สิบสาม เต้นครับ สองตัว แต่เรียสองตัว
<laughs>
ครับ ปัจจุบันเป็นสองร้อยดีครับสองร้อยดีแล้วสองศูนย์ดี
อะไรนะ มันมันมันสองหนึ่งศูนย์ดีหรือสองหนึ่งศูนย์บี
ใช่รุ่นใหม่รุ่นไหนเป็นดี
บี อ๋อ
ดีด็อกอ่ะ
แต่ถ้ารุ่นรุ่นเก่า
ใช่บอบีบีบอยบีบอยแล้วก็เป็น
อ๋อ
ดีด็อก
อ๋อแต่แต่ถ้ารุ่นรุ่นก่อนตัวนี้เป็น B
อันนี้บี
อ๋อนี่ B
บีบอย
อ๋อ
บอใบไม้อ่ะ
ใช่
แต่เรากับลากตัวดีดี
อ๋อ
ดีดีด็อกดอเด็กนะ
อืมเออ
แต่ว่าตัวนี้ใช้เครื่องหกสูบ
เออ ใช่ไหม
แต่ถ้าเป็นตัวดีใช้สี่สูบเทอร์โบเขามันเร็ว
อืม อ๋อ
ทำให้ประหยัดเชื้อเพลิง
อืม
ตัว B B boy นี่จะกินเยอะกว่า
แล้วนี่แค่เลียกี่ตัว
แค่นี้สองตัวอยู่แล้วรถนะครับ
แค่เลียสองตัวแล้วลอยเลอร์
เราเลือกเจ็ดตัว
ลอยเลอร์เจ็ดตัวหรือแปด
เจ็ดตัว
เจ็ด <laughs>
แอล ซี จะมี บี แอล บี แอลซี
อ๋อ
จะแปด
อ๋อใช่ไหม
ง่ายๆเนาะ
โอ
บางโลเขาว่ามันเป็น
้
เค สาม จี
อ่ะแล้วเมื่อกี้มันนะกี่คิวครับ
เก้าสองครับตอนนี้
เมื่อกี้กี่คิวนะ
เก้าสองไม่ถึงหนึ่งคิว
ไม่ถึงหนึ่งเหรอ อ้าว
หนึ่งจุดเก้าสองลูกบาศก์เมตร
มองแค่ตาก็รู้เลยใช่ไหม
หนักก็ตีไปเลยยี่สิบเอ็ดตัน
ไหนยี่สิบเอ็ดที่ไหน
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดนะ
<laughs>
ที่จริงมันหนักอยู่แค่ยี่สิบตันกับแปดร้อยกิโล
ใช่ไหม
เราปัดไปเลย
อ๋อ
ก็จะจำหน่ายเลยตัดขายไปผมก็อยู่กับชายบ้านนาครับโอ้
เออ
มาจังไหนหัวหน้า
<laughs>
มาหาที่แตกยังยังเว้นเนี่ย หัวมันห้อนวะ ไอ้วันโว่ที่ขับน่ะวันโว่อ่ะ
วอลโว่กำลังทำการบำรุงการรักษาอยู่ครับผม
โอ้
โอ
ที่โรง้
ย
โรงคลินิกไหน
<laughs> ก็
เข้าคลินิกไหนล่ะ
คลินิกนนเจริญ
โอ้
ครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบกับ ป๋าชาตินะครับผม
ครับ
สวัสดีครับ